คันนี้ต้องแจ้งเลยนะครับว่า เรายกไม่ถึงสามนิ้วนะครับ เพราะว่ามีเหตุผลนะ เอ๊ะ ผมมาพูดถึงตรงนี้ทำไม เพราะว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนขายเลือกใช้ เลือกใช้การยกการอะไรที่ ไม่เป็นประสิทธิภาพ แล้วรถคันนี้ทางคนขาย ไม่ได้ใช้ คนที่ซื้อไปเป็นคนใช้ แล้วชีวิต ที่คุณเสียตังค์เข้ามาซื้อ คุณยังต้องไปเสี่ยงชีวิตกับการใช้งานบนท้องถนนอีกเหรอครับ นี่คือจุดที่ ผมค่อนข้างเป็นห่วง นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RangerPoint นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้มารีวิวซะเลยทีเดียวนะฮะผมจะมา แนะนำนะครับการแต่งรถของ Ford Ranger นะครับที่ ช่วงนี้เนี่ย ได้รับความนิยมเป็น อย่างมากนะครับ ก็คือตัวชุดแต่งของ Ford นั่นเองนะ คันนี้เนี่ยก็มีการ modify มีการตกแต่งเนี่ย คันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยได้โอกาส ในการทำคลิปนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะ นำมาเป็น แบบอย่างหรือว่าเป็นการแนะนำนะครับว่า ความตั้งใจของผู้ผลิตเนี่ยเขาอยากจะให้ รถออกมาทรงประมาณนี้นะครับ ที่อยากจะพูด จะมีอยู่ประมาณ หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมจะค่อยๆไล่ไปเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสคริปต์นะก็จะเป็นการพูดสดๆจาก ผมเองนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของชุดแต่งนะชุดแต่งตัวแปลงหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Raptor นะคันนี้เนี่ย ผู้ออกแบบได้ตั้งใจทำให้ตัวบอดี้เนี่ย ไซส์เท่ากับตัวต่างประเทศนะครับ คือตัวถังเนี่ย ก็จะออกมาเหมือนกับตัว Raptor ซึ่งตัว Raptor เนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าตัวถังเนี่ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่ารถกระบะทั่วไปนะฮะซึ่งชุดแต่งตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Raptor เนี่ยเขาก็มีการทำโป่ง ด้านข้างมานะครับ ที่เป็นความวายความกว้างออกมานะฮะ สมชื่อของเขานะลองดูฮะ ออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่า พอเป็นชุดโป่งที่โป่งออกมาตัวถังที่โป่งออกมาแล้ว เรื่องต่อเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ ล้อยางนะครับ ล้อยางเนี่ย มันก็ต้องสัมผัสกับชุดแต่งที่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งไซส์ซึ่งไซส์ที่ เขาแนะนำเอาไว้นะครับ ตามความตั้งใจของ ตรงนี้นะครับเพื่อจัดทรงของรถให้มัน balance ก็คือ ตัวนี้ฮะ เป็นไซส์นี้ ที่เขาต้องการทำขึ้นมาเพราะว่าอะไรหนึ่งเราทำชุดแต่งที่ อิง ตัว ของอเมริกาอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นรถที่ body ใหญ่ ล้อจะต้องโตถ้าเป็นการแต่งรถเนี่ย เราก็ต้องแต่งให้มัน ล้อต้องใหญ่ยางต้องโตไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพามาดูตัวอย่าง อย่างเช่นคันนี้นะ ถ้าพูดถึงเรื่องล้อยางนะครับตัวที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือคันนี้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นยางตัวอย่างตัวนี้จะเป็นยางฟูเอล อ่าเป็นไซส์สามสิบห้านะครับ สามสิบห้ากว้าง สิบสองจุดห้า ตัวนี้ นะฮะเพราะว่าตัว body ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยมันก็ต้องสัมผัสกับ รถแบบนี้นะฮะ ตัวรถไม่ได้ดูใหญ่ขึ้นมากมายนะครับ อันนี้คือไซส์ขนาดตามจริงนะฮะ พอดูแล้วมันสมส่วนกว่านะครับ การที่เอายาง สองหกห้า สองเจ็ดห้า สองแปดห้า มาใส่นะครับถามว่ามันไม่ดีหรอ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ว่า มันเรื่องความสวยงามเพราะว่าเราต้องบอกตามตรงว่า รถมัน ถูกตกแต่งขึ้นมาไม่ใช่ว่า เราใช้รถเดิมโรงงาน ถ้าอย่างเช่นเป็นรถเดิมโรงงานเนี่ย เราก็จะ ทราบอยู่แล้วว่าเราก็หาไซส์ที่มันเหมาะสมกับรถเรานะฮะ หรือถ้าเป็น body เดิมเราก็ เลือกที่จะใช้ยางที่มันไซส์นั้นได้ ให้ลองนึกง่ายๆนะฮะ เวลาที่อ่ะเหมือนคนเล่นกล้าม พอคนเล่นกล้ามเนี่ยส่วน สัดส่วน body ของเขาก็คือด้านบน ด้านบนใหญ่ แต่ขาเล็ก มันก็จะไม่ balance นะครับ รวมไปถึง รวมไปถึงนะครับ อนอกจากเรื่องของภาพลักษณ์หน้าตาแล้วนะครับก็ยังรวมถึง สมรรถนะการขับขี่ อีกอีกด้วยนะฮะ เพราะว่า ในส่วนของ เวลาที่เราขับขี่นะตัวถังที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ แล้ว เวลาถ้าล้อยางที่มันหน้ามันแคบอะ ยางมันเล็กเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับแต่ยาง หน้ากว้างที่มันแคบอะลองดูสิฮะ มันก็จะเป็น เวลาคุณขับปกติ ตามบนท้องถนนนะ มันจะมีอาการที่เห็นแตกต่างกันได้ชัดคือหนึ่ง เวลาเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งด้วยความเร็วเมื่อใช้ความเร็วแล้วเข้าโค้งนะครับความมั่นใจความอะไรอย่างเงี้ย มันหายไปเพราะว่าจุดแบกรับ จุดแบกรับของรถมัน มันมันไม่ balance นะฮะ ก็ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงในส่วนของ การเก็บ ชิ้นงานนะครับ เมื่อใส่ ล้อยางแบบนี้นะครับ การ set up มีมีส่วนสำคัญมากๆนะฮะ คันนี้ต้องแจ้งเลยนะครับว่าเราไม่ได้ยก เรายกไม่ถึงสามนิ้วนะครับเพราะว่ามีเหตุผลนะฮะ เพราะว่าอย่างข้อแรกเลยคือ Ford เนี่ย เมื่อยกเกินสามนิ้วเนี่ยจะ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่าง มาเลยนะฮะ คันนี้เนี่ยถูกยกมา ก็จริงนะครับ ก็มีการ modify ในส่วนของ ช่วงล่างตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โชคอัพปีกนกนะฮะ รวมถึงชุดยกนะครับที่เลือกใช้นะฮะ ลองสังเกตดีๆครับว่าปีกนกของคันนี้เนี่ย นี่ฮะ ปีกนกของคันนี้เนี่ย จะ balance เหมือนกับตัวรถเดิมนะครับ ซึ่งมันจะดึงสมรรถนะในการขับขี่ออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับแต่หมายถึงว่าการ set up เวลาเราซื้อโช้ค strut มาเนี่ยมันสามารถปรับ strut สูงต่ำได้ถูกต้องไหมฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาที่เรา set up ขึ้นไปเนี่ย ปีกนกเนี่ยถ้า สมมุติว่าเราปรับดัน strut ขึ้นมา ดัน strut ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วตัวปีกนกยังอยู่ที่เดิม อ่า คราวนี้ ตัวนี้มันก็จะเอียงขึ้นมาอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ตัวที่จะแบกรับการทำงานเวลาที่ ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็คือตัวลูกหมาก ตัวนี้นะฮะ พอเวลามันเอียงเนี่ยมันไม่ balance เนี่ยพอเวลามันกระดึบกระดึบมันกระดึบแบบเอียงเอียงฮะ อ่า ตัวที่แบกรับน้ำหนักก็คือตรงนี้มันจะไม่ได้เสียหายทันที หนึ่ง คือขับขี่ห่วยลง อย่างเห็นได้ชัด สอง เมื่อไหร่ที่ตัวลูกหมากหรืออะไรมันสึก สึกหรอไปจนทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วเนี่ย สองอาการที่คุณจะเกิดขึ้นแน่นอนเลยคือ ควบคุมรถไม่ได้ในย่านความเร็ว สูงนะครับ ก็ควบคุมรถไม่ได้ในที่นี้คือไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเลนเข้าโค้งต่างๆ คุณก็เกิดความอันตรายต่อชีวิต ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า เอ๊ะ ผมมาพูดถึงตรงนี้ทำไม เพราะว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า อ่า เกิดเหตุการณ์ที่ว่าคน คนขายเลือกใช้ เลือกใช้การยกการอะไรที่ ไม่เป็นประสิทธิภาพแล้วรถคันนี้ทางคนขาย ไม่ได้ใช้ คนที่ซื้อไปเป็นคนใช้ แล้วชีวิต ที่คุณเสียตังค์เข้ามาซื้อนะครับ เสียตังค์เข้ามาซื้อคุณยังต้องไปเสี่ยงชีวิตกับการใช้งานบนท้องถนนอีกเหรอครับ นี่คือจุดที่ ผมค่อนข้างเป็นห่วง นะ การจะทำ รถสไตล์เนี้ยอาจจะต้อง มีทุนในการทำ สักนิดหนึ่งฮะเพราะว่า ถ้าถ้าทำไม่จบ ผมก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าการยกเนี่ยมันมีตั้งแต่ การรองก้อนนะครับซึ่ง ตัวนั้นอาจจะเป็นหลักพัน หลักพันก็คือการหนุนขึ้นมาหนุนให้สูงขึ้นโช้คเดิมปีกนกเดิม นะครับตัวบอดี้รถสูงขึ้น การถ่ายรูปสวยเหมือนกันแบบนี้ แต่สมรรถนะการขับขี่ ผม ผมคงไม่ต้องบอกว่าเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า โช้คเดิมโรงงานเขาทำงานได้ดีที่สุดใน ในบอดี้ในล้อยางสัดส่วนเดิมที่มาจากโรงงาน เมื่อไหร่ที่เราดัดแปลงมาเนี่ย มันก็ต้องแปลงตามไม่งั้นเขาจะมีโช้คแต่ง เขาจะมีโช้คแต่งปีกนกแต่งตัวก้อนรองแต่งมาทำไมถูกต้องไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้ผม ต้องบอกก่อนนะครับว่า ของแบรนด์นี้ผมไม่ได้ สนับสนุน หรือได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ แต่ผมก็เลือกใช้ แนะนำให้กับลูกค้า และเลือกใช้ตามที่ รถควรจะเป็นนะครับ เช่นไซส์นี้เราก็ใช้ของประมาณนี้ นะครับ เรื่องต่อไปพอเรา ไม่ยกสาม มันจะเกิดปัญหา แน่ๆเลยคือเรื่องล้อติด ปัญหาระดับโลกนะครับคือเรื่องล้อติด เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือ พอหลังจากเรายกขึ้นมานะครับ ผมพามา มันเป็นส่วนที่ อ่าอย่างเช่นผมเป็นเซลล์ใช่ไหม ผมอ่ะจอดรูปจอดจอดรถถ่ายรีวิว จอด จอดถ่ายรีวิว จอดถ่ายรูป ทุกอย่างสวยหมดดีหมด แต่ สมรรถนะหรือแม้กระทั่งขับติดไม่ติดเนี่ย เราไม่ทราบเลยนะครับ การที่เราจะ ซื้อหรืออะไรอย่างเนี้ยแล้วมีการแต่งขนาดนี้ครับ มันไม่ใช่แบบหลักพันหลักหมื่นนะฮะคันนี้ก็จบ หลายแสน เราก็ต้องทำให้มันออกมาดีที่สุด นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้เป็นการเลี้ยวสุด ให้ดูด้านหน้าครับ นี่ฮะ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ มีช่องว่าง เหลืออยู่แบบนี้ นะฮะ ลองไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ แล้วผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนตรงนี้เนี่ย มีคนพูดถึงน้อยมาก และเป็นจุดตายของ หลายๆคนนะครับ เมื่อบางคนออกรถไปแล้วเกิดปัญหาตัวนี้ต้องไปเปลี่ยนยางที่มันไซส์เล็กลง ก็จะกลับม้วนไปข้อแรกที่ผมพูดถึงตอนต้นคลิปนะครับ ว่าพอล้อยางที่มันเล็กเนี่ย มันก็จะไม่ balance กับรถ ที่เราทำออกมา หรือความตั้งใจของทางผู้ผลิต ตัว body นี้ออกมานะครับ นี่ฮะ เวลาเลี้ยวสุด ก็ไม่ติดนะฮะ ส่วนที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อล้วนๆนะตอนนี้ อันนี้ก็นะ นอกจากเรื่องของ การเลี้ยวไม่ติดแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ นี่ฮะ การเก็บงานนะครับ นี่ฮะ การเก็บงานเพราะว่าอย่างเช่น ถ้าคุณ ออกไปอ่ะสมมุติว่าคุณใส่ชุดแปลง ตัวนี้ออกไปใช่ไหมครับ แล้ว ล้อยางมันไม่ได้แบบ ตามที่คุณต้องการหรือคุณดูภาพรวมแล้วเฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่แต่ล้อมันเล็ก แล้วคราวนี้คุณไปใส่ล้อยางถูกต้องไหมครับ คราวนี้เนี่ยการที่ร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลรับผิดชอบในส่วนของตัว body ตรงนี้เราไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่าคือเขาก็จะตัดตามหน้าที่ของเขาครับ แต่ถามว่าเราตัดเหมือนกันไหมตัดเหมือนกันครับแต่เราเก็บเก็บงานตรงนี้ให้ฮะ นี่ฮะ ก็คือเพราะว่าเวลาตัดมันจะเกิดช่องว่างขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยรถเนี่ยมันก็มีการวิ่งมันไม่ได้จอดอยู่เฉยๆมันก็จะตะกุยขี้ดินขี้ ขี้ดินขี้หินอะไรเข้าไปในช่องว่างตรงนั้นแล้วมันติดกับตัว body ของรถ นะครับจะเกิด เหตุการณ์ตรงที่ว่า พอขี้ดินเศษน้ำเศษขี้ดินเข้าไปเกาะมากๆเป็นตะกังนะครับแล้วคราวนี้มันก็จะเกิด อารมณ์ที่ว่า มันจะเกิดสนิม ในเวลาพอมันสะสมไปเรื่อยๆเหมือนฟันคนเราครับมันจะเกิดคราบหินปูนถูกต้องไหมฮะรถก็เหมือนกันครับพอมันมีช่องว่างให้เข้าไปกองอุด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 กันตรงนั้นน่ะมันก็จะเกิด อุดตันแล้วก็เกิดสนิมลามขึ้นไปเรื่อยๆรถก็จะเสียหายไวขึ้น นะครับ อันนี้สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็จะพามาดูในส่วนของ ตรงนี้ อ่ะ เวลาที่อันนี้ครับอันนี้เป็นยางสามสิบห้าชุด Wide Body ชุด Wide Body Raptor นะครับ F หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เนี่ยพอดูภาพรวมฮะอ่า เอ๊ะมันก็ ดูล้อ โอเคนะฮะ แต่พออันเนี้ยเป็นเทคนิค เทคนิคนะครับคุณอย่าโดนหลอกซื้อ โดยการเนี่ย ป๊าบออกมา พอมางัดมาข้างล่างนะครับ โฟกัสเข้าไปอีกปึ๊บ เรียบร้อยครับไม่ว่าคุณจะใส่ล้อเล็กล้ออะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณดูจากรูปภาพนะฮะคุณอาจจะดูว่าเฮ้ยล้อโตล้ออะไรอย่างงี้ แต่ว่าไซส์มันเป็นไซส์เล็กกว่านี้แต่ใช้วิธีแก้ไขโดยการ ถ่ายภาพ นะฮะ แค่นี้ก็ดูล้อใหญ่ขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือไซส์ที่แนะนำนะครับผม โอเค ก็คันนี้นะครับก็ไม่ได้แต่งอะไรที่มัน แปลกใหม่มากมายก็จะมีตัว Scoop Lab ชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Raptor นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว Widebody มีไฟ C ดูสังเกตตัวถังครับมีการโป่งออกมาโป่งตัวนี้จะโป่งกว่าตัว Raptor นะครับตัว Raptor ที่ขายอยู่ใน ศูนย์ Ford นะฮะ แล้วก็ตัวไฟ Mustang Devil Eye ตัวนี้เป็น Wildtrak ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท็อป ของ Ranger นะฮะซึ่งสูงกว่านี้ก็คือตัว โฟร์ Wheel และตัว Raptor นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ถอดอ ตัว Roll Bar Sport ออก นะใส่ Hammer แทน ไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี กันชน แขนโอบนะครับ ทรงแขนโอบนะฮะ ตัวนี้ไม่ติดนะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ คันนี้ก็ เป็น ตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆดูนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเป็นของอ่าช่อง วัตฟอร์ดแรปเตอร์นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณวัตฟอร์ดด้วยนะฮะ ที่นำรถดีๆมาให้ผมถ่ายวันนี้นะฮะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้ด้วยฮะ ฝากไว้ให้คิดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ